เอ ไอ มันหันหัวไปทางนั้นอยู่ อีกแล้ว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 ไอ้เหี้ยใต้ถุนด่วนใต้ถุนด่วนใต้ถุนด่วน
เฮ้ยอันนี้อันนี้ยิงได้
สัตว์เอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไงเราจะนี่ได้วะ
มันมากี่ลำวะเนี่ย
สองสองหลับหอหอกลางหอกลาง
ต่อเติมบ้านเหรอ
เฮ้ยมึงสอยหอกากดิ
อะไรอะมึงมีปืนอยู่คนเดียวกูไม่มีปืน ตั้งที่คุ้มกันไว้ให้เราก่อน
มันมันมันกลับมาแล้วไปแล้ว
มาเร็วมาเร็วอยู่ตรงนี้ปลอดภัยมึงเชื่อกูมึงเหมือนมึงตั้งเองมึงตั้งหนาๆไอ้เหี้ยตั้งหนาๆเลย เออรู้สึกปลอดภัยเช็คอินดิเช็คอินดิ เช็คอินดิรู้สึกปลอดภัยรู้สึกปลอดภัย
เดี๋ยวบ้านหาย
รู้สึกปลอดภัยไอ้เหี้ย
เลือดเลือดเหลือสามห้า
มึงตั้งอีกมึงตั้งอีกหลายๆชั้นหลายๆชั้น มึงตั้งหลายๆชั้น
ใครใครก็ได้ให้
มียาอยู่
ขอยืม
ยายาไม่มีว่ะยาไม่มีอ่ะ
ยาหน่อย
นี่ยาอยู่ตรงเซฟเนี่ย
ยาอยู่ไหนวะ
เซฟนี้อ่ะบนหัวกูเนี่ย
มึงตั้งอีกมึงตั้งเรื่อยๆเลย ใครยิงวะใครยิงจากไหนวะแล้วมึงไปตั้งนั่นในบ้านทำไมอ่ะอ๋อย้ายเหรอ
ทำประตูใหม่เพื่อน
อะไรกูตั้งไม่ให้มัน ลงมาไอ้นี่
เออเออ มันยิงมาจากนอกบ้านเปล่าวะ
ไหนอะยา
กูมันยิงกูยาอยู่ในนั้นแหละหมดแล้วเหรอ
หมดหมดแล้วไปแล้ว ลาก่อน
หมดแล้ว เราต้องสละ หมดแล้วผมก็ไม่มีแล้วเนี่ยยา ส่งไหม เอาเอาเร็วเร็วเร็ว เสียงดังจังวะ
เรื่องมันยังไม่หมดเว้ย
ไอ้เหี้ยรถมึงมารถมาแอบไว้ตรงนี้ดิ
ไหนรถไม่ไม่ได้ไว้ตรงนั้นแหละมันไม่เห็นมันติดตึกอยู่
เป็นไรตรงนั้นแหละ
รอมันจอดฮอก่อนมันไม่กล้าจอดฮอหรอก มาใกล้ไอ้เหี้ยมึงลงมาดิเปิดไมค์ไง
ไงไอ้เหี้ยมึงลงมาดิเปิดไมค์ไง
<laughs> กูอยากรู้ว่าไอ้เหี้ยไหนมันยิงเรามาวะมันยิงมาจากทางไหน โข่ยกระต่ายนึกว่าคน กูว่าเสียงมันใกล้เข้ามาอีกแล้ว เสียงมันใกล้เข้ามาแล้วนะเว้ย ไอ้สดเร็วเร็วหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็วยังใกล้มากแล้วเนี่ยลงมาเร็ว หลบไว้ก่อนหลบมุมครับหลบมุม
เกือบตาย
ขับตีนแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเหลือเจ็ดสิบแล้วเนี่ย ไปไปเราเอาของเราเอาของมาในตู้แล้วเราตายกันให้หมดบ้านดีกว่ามึงเชื่อกันด้วย
มันมันจะลงมาบ้านเราดิ
เออว่ะ ลองกันไว้คนหนึ่งดิกูกันเองเดี๋ยว
บ้านนี่แหละ
มือกูสั่นหมดแล้วเนี่ย